สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ สวัสดีครับ มา Brainrot วันนี้อยู่ใน Roblox map Brainrot ทุ่งทุ่ง ก็ผลิตวงดนตรีนะฮะ ส่วนเราก็น่าที่เก็บเงินแล้วไปฟาร์ม
Tung,
พอก่อน
Tung, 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 Tung,
ตอนนี้เขาขอต้อนรับเข้าสู่วงดนตรี Brainrot ทุ่งทุ่งทุ่งสโฮล่ะนี่เอ้ยไม่ใช่ นี่ผมมีตัวแรกเลยครับ หญ้าทะเลทรายอ่ะ นี่ก็จะมีคาปูชิโนเอสเปรสโซ ทุงทุงทุงโซดาแต่ละเล็กแต่ละละฉลาม ก็จะเป็นเฉลิมนะครับ โอ้โห ดัช อ๋อมันมีดัช เดี๋ยวเอฉลามแต่ละเล็กแต่ละละ คือมันมี เนี่ย ก็คือ world เนี้ยเป็นที่ฟักไข่ และเรา คือเราขยายได้อีกแต่ part หน้าเราจะมาขยายกันแบบ เงินก็เยอะแล้วแบบเป็น ราชินี ซื้อไข่ใบละร้อย เอา อ่ะร้อย มา อันนี้ผมจะเตรียมฟัก โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิด ผมคือผมจะเตรียมฟัก อ่ะพื้นที่ไม่เพียงพอมันจะ
Tung
ตัวที่หนึ่ง สองฟักไว้
Tung
นี่ตัวที่เราฟักมาก็จะเป็นห้าบาท เก้าบาทไอ้สามบาทแล้วก็ห้าบาท
Tung
อันนี้ก็คือวงดนตรีตั้งแต่ part หนึ่ง อันนี้ part ห้าแล้วนะครับ อันนี้คือ part ที่ห้าแล้วนะ ที่ผมเปิด part ไม่แน่ใจอะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ทำงาน brainrot ผมก็ไม่ได้ทำ brainrot
Tung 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 Tung
งั้นเราลองขาย brainrot สัก
Tung
เดี๋ยวผมจะลองขอ นี่ ผมขอลองเอา brainrot ไปขายฮะ อุ้ยขายได้ราคาแพง ขายไม่หมดเลย อุ้ยขายได้ขายได้ย้ายไปยังเกาะดีกว่า
Tung Tung
แต่ถ้าเราจะฟักก็ไปซื้อได้ใบละร้อยใบละร้อย
Tung
เนี่ย น้ำตา อันนี้คือมันจะต่างกัน
Tung
อ่ะเดี๋ยวเรา
Tung
อ๋ออันนี้
Tung Tung
สวัสดีอาร์ตอย่าลืมกดติดตามมันนะครับ ไปต่อลองฟักไข่มึงฟักมาเร็วๆหน่อยได้ไหม
Tung
อุ้ยแสนหนึ่งไม่เอาแพง
Tung
อย่าอย่าอย่าเกือบ อุ้ย
Tung Tung Tung
ห้าร้อย
Tung Rat Tung
อุ้ยหมื่นห้า
Tung Rat
ไป
Tung Rat Tung
ขอมาฟักหน่อยแล้วกัน
Tung Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala Tung Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala
คือเพื่อนเขาจะไป
Tung Rat Tung Tung Rat
เขาก็ยังไป
Rat Tung
ไม่
Tung Tralala Tung Tung Tung
นี่
Tung
อุ้ยคาปูชเอเปรสโซ่ตัวใหญ่สุด
Rat Tung
ได้ตัวใหญ่มาซะที่นี่
Tung Rat
จ้า
Tung
ฟัก
Tung Tung Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala Tung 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 Rat Tung Tung Tralala Tung Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala Tung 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 Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala Tung Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala Tung Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala Tung Rat Tung Tung Rat Tung Rat Tung Tung Tralala Tung Ra Tung Tung Ra
โอ้โหแล้วใช้เวลาฟัก
Tung Ra Tung Tung Tra La Tung Ra Tung Tung Ra Tung Ra Tung Tung Tra La
คิดถึงเกมซุปเปอร์มาร์เก็ตกันไหมครับ
Tung
ถ้าคิดถึงเดี๋ยวผมจะได้กลับมาทำแบบรัวๆสามเทปติดแบบ อี พี หนึ่ง สอง และสาม
Tra La Tung Ra Tung
แต่วันนี้ก็คือเล่น Roblox ไปก่อนนะครับ
Tung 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 Tra La
อุ้ยเล่นรัวๆเลย
Tung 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 Tra La Tung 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 Ra Tung
นี่วงดนตรีของผมนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ถึงแม้จะไม่มาหรือมา ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย
Tung Ra Tung
บ๊ายบาย
Tung Tra La Tung Tung Tung
ก็ยังไม่จบนะ อันนี้ผมแถมให้นะครับ อันนี้ผมแถมให้ดู พอแล้ว บ๊ายบาย แบตจะหมด บ๊ายบาย
Ra Tung
บ๊ายบาย
Tung
Good night ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์
Tung.